เครื่องบินของสายการบินแอร์แอลจีเรียตอนแรกที่ขาดการติดต่อไปนะคะแต่ว่าก็ไปพบว่าตกในประเทศมาลีทำให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก คนน่าจะเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ เจ้าหน้าที่การบินชาวแอลจีเรียยืนยันว่าเครื่องบินของสายการบินแอร์แอลจีเรียเที่ยวบินที่ เอ เอช ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ซึ่งบินมาจากบูกินาฟาโซไปกรุงแอลเจียของประเทศแอลจีเรียตกทางเหนือของประเทศมาลีค่ะห่างจากชายแดนของบูกินาเบราว ห้าสิบ กิโลเมตรนะคะโดยผู้คนอยู่บนเครื่องเนี่ยหนึ่งร้อยสิบหก ชีวิตค่ะขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็พบชิ้นส่วนของเครื่องบินแล้วนะคะแต่ว่าไม่พบผู้รอดชีวิต เครื่องบินลำนี้หายไปจากหน้าจอเรดาร์ในช่วงที่บินผ่านไปยังทางตอนเหนือของมาลีค่ะและหอบังคับการบินขาดการติดต่อกับเครื่องบินเที่ยวบินที่ เอ เอช ห้าศูนย์หนึ่งเจ็ด ลำนี้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากเครื่องบินมาจากประเทศบูกินาฟาโซซึ่งมีข้อมูลเผยว่ากัปตันเนี่ยพยายามติดต่อกับศูนย์ควบคุมการบินนะคะแจ้งว่าขณะนั้นมีพายุฝนตกหนักแล้วก็ร้องขอเปลี่ยนเส้นทางเมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีของเช้าวานนี้ตามเวลาในประเทศไทยหลังจากนั้นไม่นานค่ะเครื่องบินก็ขาดการติดต่อส่วนสาเหตุที่เครื่องบินตกก็น่าจะเกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายนะคะไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการปะทะกันของกลุ่มต่อต้านในพื้นที่ ส่วนเครื่องบินลำนี้นะคะมีผู้โดยสารบนเครื่อง หนึ่งร้อยสิบ คนเป็นชาวฝรั่งเศสมากที่สุดถึง ห้าสิบเอ็ด คนนอกจากนั้นก็มีชาวบูกินาฟาโซ ยี่สิบแปด คนชาวเลบานอน แคนาดา แอลจีเรีย ลักเซมเบิร์ก สวีด ไนจีเรีย แคเมรูน และมาลี ส่วนลูกเรือ หก คนเป็นคนสเปนทั้งหมดนะคะ ข่าวที่ตกในครั้งนี้ก็สร้างความหวาดหวั่นให้กับอุตสาหกรรมการบินค่ะหลังจากที่มาเลเซียแอร์ไลน์ถูกยิงตกในยูเครนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะขณะที่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองเครื่องบินของสายการบินในไต้หวันก็เพิ่งตกนอกชายฝั่งเกาะไต้หวันเช่นเดียวกัน